อันนี้ป้าปอกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ให้กับน้องวาเหรอเคาน์เตอร์อะไรครับเนี่ย
ข้าว ใช่ เคาน์เตอร์ห้องครัวน้อย
เคาน์เตอร์ห้องครัวน้อยนะครับทำมาจาก
ลังกระดาษงาน
กระดาษ
ดี ไอ วาย
ว้าวเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับดู โอ้โหป้าปอ งาน ดี ไอ วาย
A few moments later.
โอ้โหวันนี้น้องแพรวาได้อะไรเนี่ย
เครื่องครัว
ใช่เหรอ
ใช่
ใครส่งมาให้
ไหน
ป้าตอง
ป้าต้องกับใคร
กับป้าป้าเอพี
กับใคร
กับป้าป้า เอฟ ซี
กับป้า เอฟ ซีเหรอ ไหนลองแกะเลยเหรอ
เอาแกะ
เห็นเห็นแล้วยัง
ยัง
ไหน
เห็นยัง
โอ้โห ว้าว โอ้โห แพรวาอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห ว้าว อะไรเนี่ย
โห
ยิ้มแก้มปีเลย
อันนี้คืออะไร
อือหือ อือหือ
โอ้เยอะมาก เยอะด้วยอ่ะ
อันนี้ชุดบาร์บีคิว
บ๊ายบายคิว
มี
อืม
มีมีจานด้วย
ยันด้วย
อันนี้มีเขียง
อือหือ
มีมีดด้วย
อ่า
ไหนโอ้โหมีโต้
มีด้วยโอ้มีดอีโต้
ไหนพี่ว่าทำไงนะ
โอ้ยไม่
อ้าวปาดได้ไง
ปาดตัวเอง
อืม
นี่เอาไว้ย่าง
อะไรอีกอะ เตาย่างเหรออันเนี้ย
ใช่จะไว้ย่างเนื้
อืม
อย่างเนื้อ เยียบ ขายจะขาย
โอ้โหอะไรเนี่ยข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพดย่าง
ข้าวโพดปิ้ง อ่ะใส่ได้ไหม
ใส่ไหมไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหแครอท ผักผลไม้อ่ะอือหือเต็มเลย โหเยอะมากอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหหั่นผักเป็นไงล่ะ
โอ้ยเฮ้ยทำไมมันหั่นได้เหรอ
หั่นผัก อืมใช้อีโต้หั่นผักเป็นไงล่ะ
ไหนไหนดูดิ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
แต่อันนี้อะไรก่อนแตงโมใช่เหรอ
ไหนหั่นไง
ระวังบาดขา มันจะบาดขานะ
อุ้ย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 
นี่หั่นแตงโมเป็นไงล่ะอีโต้หั่น
ว้า อื้อหือมะเขือ
มะเขือมะเขือ ฟักทองโอ้
มะฟักทองโอ้โห
โห ชุดแฮมเบอร์เกอร์
ไหนดูดิ
หั่นไม่หมดหรอก
อือหือ
ผัก
ผักอ๋อหั่นผักหั่นผัก
อย่าอันนี้เด้อ
หั่นผักหั่นผัก
โอ้ยเลือดไหลซิบซิบเลยเด้
อืม
ขายลูกชิ้นย่างด้วย
โอ้ยทำกับข้าวเหรอ
โอ้ยขายลูกชิ้นย่างด้วยมีลูกชิ้นหมาด้วย
อืม อืม ไม่วาง
จังจริงจังกับการหั่นผักอยู่
อืมหั่นทั้งวันเลยวันเนี้ย
หั่นทั้งวัน แล้วจับให้ถูกด้วยนะว่าผักคู่กันน่ะอันไหน
อือหืออันนี้ก็ผลไม้เต็มเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรผัก
เนาะ
แครอท
แครอทหนุนเขาหั่นแครอท
แครอทอ๋อหั่นตรงกลางแล้วแครอทอ่ะ
นี่ไง
อือหือ จะหั่นทุกอย่างเลยเหรอ อืม
นั่นดูหม้อนั่นน่ะ
โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย แอปเปิล
ใช่ไหมเหรอ
เอ้ยหั่นทั้งวันแน่
แต่ว่าไข่น้อย ทำเสียงน้อยค่ะ
หม้อ
นี่พี่เขาว่าจะเอามาแถมให้นาย
อืมอะไรเนี่ย
ชุดตะหลิว
โอ้โห
เครื่องทำกับข้าว อืม
วินี่มีหม้อนึ่งด้วยเหรอ่ะ
อันนี้กระทะ
เอาไปว่าจะนึ่งเหรอ อือหือ
เตาอยู่ไหนอ่ะเตาไม่มีเหรอ ครอบครัวต้องทำเตาให้แล้ว
ไหนเอาเสียบดิ อ่ะอ่ะ
ต้องติดไม่ให้เตา
หมุนหมุนหมุนเอาร้อนๆเลยนะเออโอ้โหปรับความร้อนได้ด้วย ต้มน้ำเดือดแล้วอะการต้มน้ำอ่ะ
เนี่ยที่ตั้งเนี่ยนี่นี่ที่ตักนี่ก็มีเทซะ
แต่ว่าการต้มน้ำเดือดแล้วนะ อืม อือหือ เฮ้ย
มีตะเกียบด้วยนาวา
อุ้ยมีตะเกียบด้วยเนี่ย ไหนไหนไหนทำไง จับตะเกียบอ่ะ
วันนี้ไปเอาเคาน์เตอร์มาไป
ต้มจะเดือดแล้ว
มีช้อนด้วย แปลว่าป้าปอทำเคาน์เตอร์ให้หนูด้วยเอาไว้วาง ของเล่น เดี๋ยวป้าปอไปเอามานะ ดูดิไปว่าโอ้ย ว้า อืมใส่ไงเนี่ย ไหนไหนใส่เข้าไปไง ทำแม่นี้สิโอ้โหมีชั้นวางด้วย อนุนจะขายของตรงนั้นเหรอ โอ้
ก็จะยืนบังอยู่ดี
อืม ชั้นวางของก็มีด้วย โอ้โห ไหนไหนวางให้ละ เป็นระเบียบสิ
เรียนช้อน
อื้อหือ
อันไหนยังไม่ใช้หนูก็มาใส่ตะกร้านี้ก่อน หนูจะเล่นอันไหน
โอ้โหข้างล่างก็มี ชั้นเก็บของ โอ้โห
นี่ไงหนูใส่ตะกร้านี้
ได้
อันนี้หนูจะทำอะไรอ่ะ
ปลาผัก
ปาดผัก
หั่นผัก
หั่นผักเขาเรียกหั่นผักไม่ได้เรียกปาดผัก
ทำผัก
หั่นผักเหรอคะ
ได้
โอ้โห
โอ้
แล้วหั่นแตงโมด้วย
หั่นแตงโมอันนี้คือแตงโมเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ปิ้งด้วยโอ้ปิ้งปิ้งระวังไหม้นะ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้เลย
พริกเหรอ
มักแอปเปิ้ล โอ้แม่ค้าขายมี
แม่เขียงเขียงใส่เขียงด้วยนะ
มีเคาน์เตอร์
โอ้ยเอาขึ้นหน่อยแล้ว
ไหม้หมดแล้ว
ได้มาแล้ว
ถามย่าสิเอาลูกชิ้นไหม ถามย่าดิเอาลูกชิ้นไหมเอาลูกชิ้น
เอาลูกชิ้นนะสิบบาท
ไหนลูกชิ้น
เอาปิ้งข้าวโพด
ปิ้งปิ้ง
เป็นข้าวโพดยังไม่สุกค่ะ
ยังไม่สุกเหรอคะ
ยังไม่สุกค่ะ เขาเลือกปฏิบัติ
อ๋อ
ลูกชิ้นน่ะสุกยัง
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกเลยไม่ขายวะ
ขาย
แล้วทำไมเอาแล้วพริกหรือยังเนี่ยมันไหม้แล้วมั้งเนี่ย
หม้อเดือดแล้วหม้อเดือด
ไหนไหนไหนโอ้โหบ้าเดือดพอดี
หม้อเดือดแล้ว
ย่างย่างอันนี้ย่างเขาเรียกย่างค่ะอันนี้
พริกเขียว
พริกเขียว
พริกเขียว <laughs> พริกหยวกเขาเรียกพริกหยวกค่ะ
อันนี้ทำอะไรเนี่ยเมนูอะไรอ่ะ
เมนูผัก
เมนูผัก <laughs> หนูจะผัดผักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนหม้ออะหม้อผัดอ่ะ
โอ้
นี่นี่ค่ะ
อืมกระทะอยู่ข้างล่างไง
อ๋อ
กระทะอยู่ข้างล่างค่ะ
อืมเตาแก๊สอยู่ข้างล่างเหรอ
อืม เตรียมของอยู่เตรียมของอยู่
อืม
ยังไม่เอาขึ้นมาทงกระทะ ใช่ไหมคะ
หั่นอะไรคะนั่น
หั่นอะไรอ่ะเห็ดโอเห็ด
เห็ด
มัชรูม โอ
อือหือ้
ป้าตองมันมีแบบสัตว์ด้วยนะที่มันหั่นได้อ่ะ
ขอบคุณหรือยังนี่ ผู้ซื้อมาให้นี่
เอาขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ดีใจทำยังไง
เอาพริกค่ะ
อ่ะ
เอากับข้าวสิเดี๋ยวป้าจะได้ทำกับข้าว
พริกค่ะ เอาพริกค่ะ
กะเพรากะเพราพริกหยวก
พริก
ใช่ค่ะจะเอาไปยำ
นี่เขากำลัง
กะเพราพริกหยวก
ใช่ก็เอาไปยำ
เอาไปยำ
เอายำเหรอ
ใช่ก็เอาไปตำส้มตำอยู่บ้าน
เฮ้ยแม่กล่องมันพอดีกับตะกร้า
ได้หรือยังอะกะเพราอ่ะ
แต่จะค่ะ
ตะกร้าใส่เข้าไปได้เลยอ่ะ
เออกะเพรากะเพราอะไรนะ กะเพรา
ไม่แล้วค่ะ
เอาไม่ไม่แล้วเหรอ
ข้างล่างได้ไหม
มานานแล้วเนี่ยแม่ค้า เมื่อไหร่จะทำ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะ
เมื่อไหร่จะทำกับข้าวเนี่ยหั่นอยู่นั่นแหละ
อืมมันจะได้ไม่หาย
เออ กะเพราผักอะได้ยัง
ก็ได้แล้วค่ะเนี่ย
เอาไว้ข้างล่างฝาน่ะ
จานเท่าไหร่
ห้าร้อย
ไปดีกว่าไปฟ้องดีกว่าไปฟ้องสคบก่อนไหมคะ
ตามห้าสิบ
โอเค
จานละห้าสิบ
นึกว่าห้าร้อยแม่ร้านเล่นมุกอีกแล้วนะ
วางไว้แล้วเอาของกินใส่ลงไปจานเก็บลงข้างล่างตอนจะเสิร์ฟแล้วค่อยเอาขึ้นมา อืม
ไหมค้าขายหรือยัง
ไม่ใช่สินี่จานอยู่นี่วางไว้นี่สิคะ เอออันนั้นที่เก็บของเออไม่ร้อนมือเหรอ
ถูกทุกอันเลยนี่
เออสุกทุกอันก็เอาใส่จานมาเสิร์ฟลูกค้าเร็วๆใส่รวมกันนั่นแหละ อ๋อกินกินเอาข้าวโพดก่อนเหรอโอ้โหแล้วแม่ค้าดึงไม้ออกทำไมอ่ะ
อ่าข้าวโพดก่อน
เอาไว้มา ฮัลโหล
เอาแม่ค้าขายอะไรเนี่ย
พูดเบาๆพูดเบาๆเอาเร็วๆจะขายก็ขาย
ฮัลโหลฮัลโหล
ด้วยโอเค
เอาเสิร์ฟลูกค้าเร็ว
เสิร์ฟลูกค้าเอาน้ำด้วยสิน้ำซุปอ่ะ โอ้โห
เอาเสิร์ฟซุป มาเสิร์ฟเสิร์ฟโอ้โห
เอาปิดหม้อด้วยอ๋ออ่ะอ่ะไหนล่ะลูกค้าหันมาทางนี้สิโอ้อันนี้อะไรคะเนี่ย
ให้เลย
โอเคหลอดต้ม
เอา เงินนะเอาเงินให้เขายัง
โอ้กินเสร็จก่อนแล้วค่อยเก็บน้องแม่ค้า
โอเคค่ะ
ไข่ตอกไหนตอกไข่ทำไงคะ เอาเอาไข่ใส่อีกฟองหนึ่งโอ้โอ้ปั๊บ นี่ อะเจียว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  เสร็จแล้วก็ใส่กระทะโอ้โห ไข่เจียว โอ้ หอมจังเลย โอ้โหไข่เจียวอ๋อใส่จานเขาหยิบเขาลงไปหยิบจานเขาที่จานอ๋อตะเกียบด้วย
เกี่ยวมากินกับไข่เหรอ
<laughs> คีบข้าวไง
เอาตักตักไข่มา
อ๋อ เอาจานวางไว้ดิเอาจานวางไว้เอายกกระทะแล้วก็เทไข่ลงอาจารย์วางไว้นี่
มันค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วอาเสิ
เสร็จ เสร็จแล้วค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ร์ฟโอ้
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
คุณบ้านหนึ่งกับบ้านหน่อยอยากกูไหมคะนี่
นี่เหรอนี่เหรอที่เขานี่เหรอที่ป้าเหน่งกับป้าหน่อยซื้อให้
โอเค
ใช่
เนาะ ไหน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 อันมีอะไรบ้าง
แตงโม
อ๋อนี่เหรอที่ป้าเหน่งซื้อ
พริก
โอ้ป้าเหน่งกับป้าหน่อยเหรอเนี่ย บาร์บีคิวชุดบาร์บีคิว โอ้
บาร์บีคิว
โอ้มีลูกชิ้นปิ้งด้วย โอ้กระทงกระทะมาหมดเลย
ขอบคุณค่ะ ไปให้น้องแพรวา ไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย